ทั้งหมดแถวตรง Hand together พนมมือสวยพนมมือหล่อครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ Teacher โหน่งสวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนว่ายน้ำกันนะครับ แต่พอดีอากาศยังเย็นอยู่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า Teacher โหน่งจะพาเด็กๆลงไปสระว่ายน้ำนะครับเอาเด็กๆ ก่อนเรียนว่ายน้ำเรียนพละศึกษาเด็กๆต้องทำอะไรก่อนครับ เอา warm up เด็กๆ เอามือจับที่หัวไหล่ เอาหมุนหัวไหล่เป็นวงกลม10 ครั้งนับ1 ถึง 10 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ต่อไปเอามือจับที่เอวกางขาออกนิดนึงไม่ต้องเยอะครับหมุนเอวเป็นวงกลมนับ1 ถึง 10 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอต่อไปเอามือจับที่หัวเข่าหัวเข่าเด็กอยู่ไหนครับ เอาหมุนหัวเข่าเป็นวงกลมนับ1 ถึง 10 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอเอาต่อไปเหยียดกล้ามเนื้อชูแขนขึ้นข้างบน นับ1 ถึง 10 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 8 9 10พอต่อไปเอาเด็กๆยกมือขวาขึ้นมือขวาคือมือฝั่งนี้ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ไปดูที่เสื้อของตัวเองจะมีรายชื่อจะมีชื่อเขาเรียกว่ามือขวา อ้าวเหยียดไปด้านมือขวาครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคอ้าวมือซ้ายเด็กๆยกมือซ้ายขึ้นมือซ้ายจะตรงข้ามกับมือขวาถ้าเด็กๆยังไม่รู้ไปมองที่เสื้อนักเรียนของตัวเองจะมีสัญลักษณ์โรงเรียนตาโรงเรียนเอาเหยียดไปด้าน เอานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เด็กๆ warm up เสร็จแล้วเด็กๆนั่งลงครับ โอเควันนี้ Teacher โหน่งจะมีกิจกรรมสอนนะครับคือการเรียนว่ายน้ำบนบกก่อนนะครับให้เด็กๆที่บ้านนะครับฝึกกิจกรรมก็คือให้เด็กๆหาเก้าอี้มา1ตัว ให้เด็กๆเตะขาขึ้นลงนะครับอย่าลืมหัวเข่าไม่งอเตะขาขึ้นลงประมาณ10ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคพอเด็กๆเตะขาเสร็จแล้วนะครับต่อไป
ไม่ แม่ทำ
teacher หน่งจะให้เด็กๆฝึกระบบหายใจนะครับ ให้เด็กๆฝึกระบบหายใจก็คือหายใจเข้าทางปากออกทางปากนะครับ
นี่แก่เลย
ฮุบ ปล่อยลมออกมาทางปากนะครับหายใจเข้าทางปากหายใจออกก็ทางปากเหมือนกันลองฝึกก่อนฮุบ พ่นลมออกมาหายใจเข้าทางปากฮุบ หายใจออกก็ทางปาก พ่นลมออกนะครับพอเด็กๆทำได้แล้วเด็กๆลองตักน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็ลองพ่นน้ำออกไปก็จะเกิดฟองนะครับเพราะว่าเราหายใจเข้าทางปากแล้วก็ออกทางปากเด็กๆถึงจะไม่เจ็บจมูกไม่สำลักน้ำนะครับต่อไปก็คือให้เด็กๆฝึกการใช้แขนของการว่ายน้ำนะครับเด็กๆแขนอยู่หลังหูนะครับเด็กๆอย่าลืมแขนอยู่หลังหู แขนลงไปหาขาเห็นไหมครับดึงแขนทีละข้างแขนลงไปหาขาที่เชือกลงไปหาขาขึ้นมาหาหู ตัวตรงๆแขนลงไปหาขาขึ้นมาหาหูแขนลงไปหาขาขึ้นมาหาหู แขนลงไปหาขาขึ้นมาหาหูให้เด็กๆที่บ้านลองฝึกทำดูนะครับวันนี้จบกิจกรรมแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ
แค่นี้เหรอ
ในกิจกรรมหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่ถึงเบคอน ไม่ถึงเบคอน